โชควันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอะ
วันที่21แล้วอะเครียดว่ะ
เครียดทำไมอะ
ก้นที่25ดีต้องส่งงาน Food for Health แล้วอะ
เออจริงด้วยลืมซะสนิทเลยเนี่ยหูยทำไมงานมันเยอะแยะไปหมดเลยขนาดนี้ ไหนจะต้องงานแต่งพี่อีกอะ
เออ งั้นเราว่าซ้อมการแสดงแตงพี่ก่อนดีกว่าไหมแล้วเดี๋ยวค่อยคิด งานนำเสนอ Food for Health โอเคไหม
อืม
อืม
เขาว่ายังไงก็ได้แต่ว่าทำทีละอย่างละกัน
ก็โอเคนะ
ปะ
ไป
โอ๊ยพอแล้วเหนื่อยพักก่อน
เอาแค่เนี้ยเหรอ โชคกับฟ้าไม่รู้ทำอะไรอยู่เนาะป่านนี้ไม่มาอีก
เออนานแล้วน่ะ เดี๋ยวก็คงมามั้ง
อ้าวไปซ้อมกันเหรอ
เขาซ้อมกันจนพักเลยยาก
ไหน
กำลังพูดถึงเลยตายยากจริงๆ
อื้อหือ
ขอโทษก็นึกว่าเพิ่งซ้อมกัน
ฟ้า หิวน้ำอ่ะซื้อน้ำให้เขาหน่อยดิ
ฝากนี่ด้วยนะขอน้ำอัดลมซ่าๆเย็นๆเลย
อ้าวอ้ำ ไม่กลัวอ้วนเหรอ
เอาแน่เอาแบบที่ไม่มีน้ำตาลก็ได้ zero zero อ่ะ
อุ้ยจะกินแล้วยังจะเรื่องมากกันอีกอุ้ยเอาอะไรเปล่า
ไม่เอาอ่ะแล้วฟ้าไปกับใคร
จะไปปะล่ะ
ไปก็ได้ไปเดินเล่น
ปะ
นี่น้ำมาแล้วนะ
ซื้อของมาแล้
น้ำมาแล้วโอ้โห
ว นี่
นี่
โค้กของอ้ำ
อันนี้ของข้า ของข้าน้อย
เอ้ย
แล้วของเราอ่ะ
อยู่นั่น
อันนี้ด้วยไง
อ่ะ
ไหนจะได้ให้เขามั่งอ่ะ
เอาอะไรสั่งอะไร
เฮ้ย เอาขนม
เอาเหรอ
เอาขนมมาขนม
โอเคปะ
เอ้ย
เอาไปเลือกเอง
เอาอันนี้อันนี้
เอาหลอด
เขากิน snack เสร็จ
รออะไรหรอน้ำอยู่นู่นจะกินขนม
ฟ้ากินปะ
กิน
ชื่นใจมากเลยเนี่ย ซีโร่กินไหม
โชกก็พูดใช่ปะ
ซีโร่นี่กินแล้วไม่อ้วนจริงเหรอ
ไม่ใช่ไม่อ้วนหรอกแต่มันให้แคลอรี่ต่ำแต่ยังไงมันก็ยังไม่ดีต่อสุขภาพอยู่ดีอะแหละ
อ้าวทำไมไม่ดีอ่ะนี่มันซีโร่เลยนะมันเขาไม่ใส่น้ำตาลนะเนี่ย
ก็ใช่ไม่ใส่น้ำตาล แต่มันใส่แอสปาร์แตมซึ่งแอสปาร์แตมเนี่ยมีความหวานมากกว่าน้ำตาลถึง200เท่าแต่แอสปาร์แตมก็มีผลเสียต่อผู้ที่มีสภาวะฟีนิลคีโตนูเรียซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีความผิดปกติทางพันธุกรรมซึ่งไม่สามารถย่อยฟีนิลอะลานีนได้ในประเทศไทยก็จะมีผู้ป่วยโรคนี้ก็ ราวๆ1คนต่อประชากร100,000คน
งั้นเราก็ใช้ทำอาหารได้ดิ อ้วนก็ไม่อ้วนแถมใช้ไม่เปลืองด้วย
แอสปาร์แตมเนี่ย มีอยู่ในอาหารแปรรูปแล้วก็เครื่องดื่มมากกว่า500ชนิด ภายใต้เครื่องหมายการค้าจดทะเบียนแต่ว่าเจ้าแอสปาร์แตมเนี่ยมีข้อจำกัดอยู่ว่า จะเปลี่ยนโครงสร้างคุณสมบัติก็ต่อเมื่อโดนความร้อนแล้วก็เก็บไว้เป็นระยะเวลานาน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง แต่ว่าเราหาสารแทนความหวานเนี่ย ได้ในน้ำอัดลมอย่างเดียวเหรอ
มันก็มีอีกนะเนี่ยอย่างแนวผลไม้ดองอ่ะที่ตามขายตามพวกแผงลอยทั่วไปอ่ะ แม่ค้านิยมใส่ขันทศกรเพื่อให้ความหวานแทนน้ำตาล ช่วยในการลดต้นทุน ขันทศกรจะมีลักษณะเป็นผงสีขาวๆ ไม่แพงหรอก แต่ว่า ส่วนใหญ่อ่ะบ้างก็มีบอกว่าขันทศกรอ่ะจะทำให้เป็นโรคมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ แต่ว่าก็ไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนใดออกมา ยืนยันเป็นที่แน่ชัด จึงไม่มีข้อสรุป แต่ที่แน่ๆอ่ะถ้ากินเข้าไปมากๆอ่ะจะทำให้รสขมมาติดคอ แล้วก็เราส่วนคนส่วนใหญ่อ่ะก็จะไม่ค่อยนิยมกินกันหรอก
โอ้ย มีหลายอย่างจัง
ก็เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ไง
มีอีกไหมเนี่ย
มีสิ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟัง ไซลิทอลคือน้ำตาลแอลกอฮอล์เพื่อให้ความหวานใช้แทนน้ำตาล พบได้โดยทั่วไปในผักผลไม้หลายชนิด และไซลิทอลเนี่ยยังช่วยป้องกันฟันผุอีกด้วย เพราะว่าในสารไซลิทอลเนี่ยช่วยลดกรดในน้ำลาย และในบริษัทบางแห่งของหมากฝรั่งเนี่ยยังนำสารไซลิทอลเนี่ยมาเป็นส่วนประกอบของหมากฝรั่งด้วย และนอกจากนั้นยังพบไซลิทอลได้ในยาสีฟัน และก็น้ำยาบ้วนปากและ
แล้วก็ยังมีซูคราโรสเป็นสารให้ความหวานที่ไม่ให้พลังงาน ซึ่งถูกสร้างจากการใช้น้ำตาลซูโครสเป็นสารตั้งต้นทำให้มีสูตรโครงสร้างคล้ายกับน้ำตาล แต่ว่าร่างกายไม่สามารถย่อยได้ แต่ว่ายังคงให้รสชาติหวานแล้วก็ไม่มีรสขมติดลิ้นคล้ายกับน้ำตาล ซูคราโรสเนี่ยมีลักษณะเป็นผลึกแข็งสีขาวล้วน ละลายน้ำได้ดี แล้วก็สามารถใช้ปรุงอาหารร้อนบนเตาได้โดยที่ไม่สูญเสียความหวาน
ไซคลาเมต สารนี้ให้ความหวานสูงกว่าน้ำตาลถึง 30 เท่า และไม่ให้พลังงาน จึงนิยมใช้ในอาหารประเภทต่างๆ โดยเฉพาะช่วงเวลาของสงคราม เนื่องจากมีภาวะการขาดแคลนน้ำตาลทราย และความหวานของไซคลาเมตก็ไม่มาก ทำให้อาหารไม่ออกรสหวานเอียนหรือขมเวลากิน และไม่ทำให้ได้รสหวานติดลิ้น มีการวิจัยพบว่าการกินเข้าไปอาจทำให้เป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะได้ จากการวิจัยนั้นพบว่าอาจถูกย่อยสลายโดยแบคทีเรียในลำไส้ได้ ซึ่งจะตรวจพบได้ในปัสสาวะหลังจากการบริโภคไซคลาเมต จึงได้ประกาศห้ามสารนี้ แต่ก็ยังมีใช้อยู่ในประเทศต่างๆ บางประเทศ สำหรับประเทศไทยนั้นถือว่าไซคลาเมตเป็นสารที่ห้ามผลิต จำหน่าย นำเข้า หรือใช้ในอาหารตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุข
สารสังเคราะห์อีกตัวหนึ่งนะ อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักเท่าใดนัก และยังถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์หน้าใหม่ของวงการอุตสาหกรรมอีกด้วย ถึงแม้ว่าจะมีการค้นพบมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2510 แล้วก็ตาม แต่ว่าได้มีการค้นคว้าวิจัยและทดลองเกี่ยวกับความปลอดภัยของสารอาหารนี้อยู่เป็นเวลานาน จนกระทั่งองค์การอาหารและยาของสหรัฐ ได้มีการอนุญาตให้ใช้สารนี้ในการผสมอาหารตั้งแต่เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2531 ที่ผ่านมา คือสารเอซซัลเฟมเค ซึ่งมีค่าความสูงกว่าน้ำตาลถึง 200 เท่า และไม่ให้พลังงาน ก่อนหน้านี้ได้มีการอนุมัติให้ใช้สารความหวานนี้ในประเทศอังกฤษ
มีอีกอย่างหนึ่งก็คือหญ้าหวาน
ฮะ หญ้าเหรอจะมากินกันเนี่ยนะ
แล้วมันเป็นยังไงอะไอ้ยาหวานเนี่ยไม่เห็นรู้จักเลย
หญ้าหวานนั่นเป็นชื่อภาษาไทยชื่อสากลเขาเรียกว่าสตีเวีย
อืม
อะไรนะ โบลิเวีย
คนละเรื่องแล้วโชคตอนนี้เขาต้องการมีสาระกันอะ
อ้าวเหรอไม่เห็นเครียดๆกันอยู่ก็อยากจะคลายเครียดบ้าง
อืม นิดนึง
ฟังดี ถ้าไม่ฟังจะไม่เล่าแล้วนะ
อ่าเล่ามา
หญ้าหวานเป็นพืชล้มลุก เดิมเป็นพืชพื้นเมืองที่ใช้แล้วก็ปลูกกันทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศปารากวัยในทวีปอเมริกาใต้ เพิ่งนำมาประเทศไทยเมื่อปี พ.ศ. 2518 นำมาปลูกในภาคเหนือ เช่น จังหวัดเชียงใหม่ น่าน ลำพูน พะเยา เพราะว่าทางภาคเหนือเป็นพื้นที่ที่เหมาะสม เพราะว่าเนื่องจากว่าหญ้าหวานเป็นพืชที่ชอบอากาศค่อนข้างเย็น แล้วก็จะนำมาสกัดเป็นผลิตภัณฑ์ให้ความหวานแทนน้ำตาล มีลักษณะเป็นผงสีขาวบริสุทธิ์ ใช้ชงกับเครื่องดื่มร้อนเย็น หรือว่านำมาปรุงในอาหารคาวหวาน หรือว่าปรุงอาหารบนเตาแทนน้ำตาลทราย เหมาะสำหรับผู้บริโภคน้ำตาลน้อย
แล้วก็มีหลายทางเลือกดีเนาะ
อืมแต่เราว่านะไอ้ที่มันผ่านกระบวนการมามันก็ไม่ปลอดภัย100%ทั้งหมดหรอกเนาะ
ใช่ ถึงอาจจะไม่ได้มาจากสารตัวนั้นจริงๆ แต่ว่ามันก็อาจจะมีปัจจัยอื่นเกี่ยวเนื่องมาด้วย อย่างเช่นขั้นตอนการผลิต การขนย้าย สภาพแวดล้อม อุณหภูมิของการเก็บสารนั้นๆด้วย
อืมก็เยอะจังเลยเนาะแต่ทำไงได้อะเราชอบกินของหวานๆน่ะแต่กลัวอ้วนอ่ะ
เราบอกให้ไหมอ้ำไม่ต้องกินไงง่ายดีไม่ต้องกลัวอ้วนด้วยเนาะ
อืม
ใช่แล้วไม่ต้องกินไม่เปลืองประหยัดด้วยเนี่ย ได้หมดเนี่ยเราจะชอบกินของหวานๆเนี่ยจะกินเหมากินให้หมดเลย
อืมตลอดอะ
เอางี้ดิอ้ำถ้าตั้งใจจะลดความอ้วนจริงๆนะก็งดพวกของหวาน แล้วก็หันมาออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย
นี่พวกเรา
อะไร
ลืมอะไรกันไปหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ว่าพวกเราต้องทำรายงานเรื่องสารให้ความหวานของวิชา Food for Health จำได้เปล่า
เอ
เออ
อ
ลืม
ตายแล้ว
พอดีเลยก็นี่ไงก็ตะกี้ที่พวกเราพูดกันมาเนี่ย
ใช่ใช่
เอาไปทำรายงานได้เลยนะ
เออเว้ย
โอเคเปล่า
ยาวเลยเนี่ยพูดกันมาเนี่ย
ปะเราไปทำกัน
โอเค